ปัจจุบันนี้ทุกธุรกิจเนี่ยแข่งขันกันหมด
ค่ะ
รถโดยสารการขนส่งการคมนาคมก็ต้องแข่งขันเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวนี้รถโดยสารไม่ได้แข่งเฉพาะรถด้วยกันเอง
อืม
ต้องแข่งกับสายการบินต้นทุนต่ำด้วย เพราะฉะนั้นต้องหารูปแบบของธุรกิจ ต้องหากลยุทธ์ใหม่ๆ มานำเสนอ จะมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้เรามีรายงานเรื่องนี้มาให้ติดตามกันเชิญครับ
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบกส.รัฐวิสาหกิจที่ให้บริการเดินรถโดยสาร เปิดตัวบัตรสมาชิก TCL Club Card เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ใช้บริการ โดยสมาชิกจะได้สิทธิส่วนลด 5% จากราคาหน้าตั๋วโดยสารสำหรับการเดินทางกับรถโดยสารของบกส.ทุกมาตรฐาน ทุกเส้นทาง ยกเว้นเส้นทางระหว่างประเทศ และทุกยอดการซื้อ 10 บาท จะรับคะแนน 1 คะแนน จากการเดินทางในประเทศ เมื่อสะสมได้คะแนนจนครบ สามารถนำมาแลกส่วนลดค่าโดยสาร หรือของรางวัลตามเงื่อนไขที่บขส.กำหนด ซึ่งเชื่อว่าโปรโมชั่นนี้จะได้รับการตอบรับจากลูกค้าของบขส.
ประเมินไว้คร่าวๆคิดไว้คร่าวๆก็น่าจะมีผู้โดยสารนะครับซึ่งเป็นลูกค้าขาประจำเราเนี่ย ใช้บริการอยู่แล้ว แล้วก็จะมีลูกค้ารายใหม่ซึ่งเราหวังคาดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะประมาณสัก 15-20% ที่จะเพิ่มขึ้นจากเดิมครับ แล้วสิทธิประโยชน์ต่างๆ ต่อไปนี่ก็อาจจะสะสมแต้มนอกจากว่าแลกเป็นส่วนลดเงินสดแล้วก็อาจจะมีของพรีเมียมที่ทางบขส.จัดทำขึ้นแจกสำหรับลูกค้าของเราต่อไปครับ
สำหรับบัตร TCL Club Card ในช่วงเปิดตัวมีบัตรให้ผู้โดยสารที่ใช้บริการของบขส.จับจองจำนวน 5,000 ใบ โดยเงื่อนไขในการครอบครองบัตรแค่เป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 15 ปี และสามารถสมัครบัตร TCL Club Card ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วของบขส.ทุกแห่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยบัตร TCL Club Card ถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การตลาดที่บขส.นำออกมาแข่งขันในช่วงที่ธุรกิจเดินรถมีการแข่งขันรุนแรง ไม่ว่าระหว่างผู้ประกอบการเอง หรือกับสายการบินต้นทุนต่ำที่มีการลดราคาและโปรโมชั่นต่อเนื่อง การสร้างความพอใจให้แก่ลูกค้า รวมทั้งการนำเทคโนโลยีไอทีในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เช่นการจองซื้อตั๋วผ่านแอปพลิเคชัน บขส.ชัวร์ก็เป็นเรื่องจำเป็น รวมทั้งในอนาคต บขส.มีแผนในการเพิ่มรถใหม่ในปีนี้ เพื่อยกระดับงานบริการด้วย กฤษณพงษ์ พงษ์แสนยากร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
การปรับตัวนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้สายการบินเขาถูกจริง
คือกำลังนึกอยู่ว่าตัวเองนั่งใช้บริการรถอย่างบขสหรือว่ารถทัวร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ค่ะ อ่า
นึกไม่ออกจริง
แต่จะบอกให้นะคะว่าเดี๋ยวนี้รถโดยสารเนี่ยคุณภาพของการบริการ
นั่งสบาย
รวมไปถึงความสะดวกสบายนี้มีมากขึ้น บางสายนี่เขาบอกว่ามีเหมือนเป็นแอร์โฮสเตสด้วยนะคะ อยากไปดูใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาพบกับสีสันเศรษฐกิจค่ะ
สักครู่นะครับ